เสื้อข้างในเสื้อข้างในตัวเอสเลยอะ
ฝนยังไม่หยุดเลย โอ้ยร้อน
เสื้อ
เสื้อไซส์ L ข้างในอ่ะอันนี้ก็ L
ไม่เท่ากันเลย ไอ้ดูตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็กกว่าวะ
ดูพอดีตัว
อยากกินส้มโอ
มีอะไรมุก
โจ๊กหมู
โจ๊ก
ไม่รู้จะกินอะไรเดี๋ยวเขาจะกินแค่ไข่ตุ๋น ไม่อยู่หรอกทั้งวันอะเนาะ
ไม่อยู่
จะกินข้าวกะเพราดิอะ ไม่กินข้าวกะเพรา
เนี่ยเปิดฟังไปเรื่อยเดี๋ยวก็จำได้
ไม่เอาไม่อยากกินอะ
ไปโมโหมากไหน
มีใครฝากเอาแซนด์วิชมา
อะไรนะ
แซนด์วิชมา
หมูยอน้ำสลัดปะ
เอาเอา
ไม่มี
แฮมชีสใช่ไหมพี่เมย์
ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาละ
เอาเปล่า
ไม่เอาละพี่กินเยอะ <laughs> พี่อ้วน
นี่ใครนั่ง
ไม่มี ของใครอ่ะของปูนวะ
พี่มีแต่เป็นครัวซองนะ
ได้
โอ้โหผู้หญิงเหลือสองคนไม่ใช่
วิ่งเหลือสามเลยเหรอ
ไม่ใช่ก็ถ้าไปอยู่กับบุญ
อ๋อ บ้านเงียบอ่ะ
ไม่ได้นะ
เหมือนสัปดาห์ท้ายแล้วไม่ใช่
โอ้โหเหลือนิดเดียว แดดออกละ
โอเค เอาปะ ทำให้เอาอะไร
ได้กำไรนะ
เดือนสองเดือน
เออเยอะนะ
ได้เยอะนะ
โคตรเยอะ
ไม่รู้ออกไปอ่ะลุยก่อนเลย ลุยพูดสามวัน ยังไม่ออก ชุดทุกคนดูดีนะ
เดี๋ยวก็
หิว
ฝนตกเลย
หมายถึงว่าเขาต้องเคลียร์คนอื่นไม่ใช่นี่
ฝนตกอดวิ่งเลยอะ
อ๋อเออ
แล้วก็จะวิ่งเมื่อไหร่บอกนะ
ใช่วะลืมอ่ะ
อืม
ผมนั่งคุยไปละ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งแค่ตอนเช้า
เอ้ยข้าวเช้าไม่เป็นไรไหมอ่ะ
ตอนเช้าไม่เป็นไร
ใช่
หรือเปล่า
เขาบอกว่าให้เราเอาข้าวเขาไปทิ้งให้
ปะ
เขาบอกว่าไม่งั้นก็ให้นั่งแย่
ตายแล้วเหลือหกคนทั้งบ้าน <laughs> คุยอะไรกันวะคราวนี้
อุ่นอยู่ ยังไม่ไหม้
จบกัน
ยังไม่ไหม้มั้ง
เหลือโคตรน้อยเลย
ชอบสีไหนมากกว่ากัน
ชอบชอบเสื้อแบบเนี้ย ชอบคอแบบเนี้ย จากแรกสีเนี้ย มันไม่รู้จะมีไว้ทำไมอ่ะ ก็อยู่ใน
ไว้นอน
ไม่ไม่อยู่ต่างประเทศไง ใส่แล้วหัวรีบ
ไว้นอนเลย
ก็ใส่เวลาใส่ใส่นอนมันหัวรีบ ตื่นมา เลยอยากได้แบบนั้นมากกว่า
ต้องปิดแสงแล้วเนี่ย
หล่นหายไปแล้ว
ฟังไงอ่ะพี่
มุ้งหยิบให้หน่อยอยู่ตรงนั้นน่ะ Thank you ฟังเพลงตลอด
ฟังไงอ่ะ
แต่ทำให้
ปอนหน่อย
ปอนแต่ว่ามันไม่นั่งแล้ว
เอาจะนั่ง
ใส่ไงพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวโห
หลุดเหรอ
มันใส่ข้าง
เราลองใส่หูขวาดู
อู้ตายร่วง ไม่เป็นอ่ะ นี่ทำได้ไง
ฮะ
โอ้ไม่ใส่แล้วพี่
ใส่ยากมาก
หูฟังมายืม ใครมีหูฟังมั้ง
เขาจะนับก้าวใหม่ทุกเช้าเหรอคะ
Yeah
ทุกเที่ยงคืน
พี่ประเด็นอะแบต
แต่เราไม่รู้เที่ยงคืนกี่โมง
พี่ประเด็นอะแบตหมดอะ
หึแบบอะไร
แบตเนี้ย หมดแล้ว
ทำไมก้าวขา
ฮะ เอาไปชูไว้ไหน เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะพี่
โอ้เขานับใหม่นะ
เอา เปล่า
ตอนนอนต้องนับ
ทำไมเราไม่เห็นทำใหม่เลย เหมือนเดิม
อะไรอะไรคือแบตหมด
เนี่ยเครื่องนี้แบตหมดแล้ว
แบตหมดได้ไงยังไม่ใช้ยังไม่ได้ใช้เลยเลย
ก็เมื่อคืนน้องฟังเพลงทั้งคืนอะ
พี่เมย์ก็สองโมง
เปิดครับเคย
เออ
ไม่หมด
เหลือละ
หรือว่า
เออไม่หมด
ที่ชาร์จอันนั้นเอาที่ชาร์จนั่นแหละเรียกว่าอะไรวะ
ที่ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จได้
ที่ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูไม่รู้เมื่อเช้าลองกดแล้วมันไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะของหนูอะ
มันเป็นยู เอส ใส่ไม่แน่นเปล่า แข็งจัง อูอู sorry
เฮ้ย วัด
ขอทิชชู่หน่อย
ตาพี่ไหลใครก็รู้
ฟังมันคือ
เหมือนเลยสี
ยังอีก
เหมือนไข่ลวกเลย
อ๋อ ขอทิชชู่อีกสองแผ่นได้ไหม
ชายชายมีหลักมีตัวใช่ไหม
อะไรนะมีอะไรมอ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 นะ
มีหลักมีตัว สามชาติย่อหน้าสามแสบ รอบนี้นะ
สามแสบอ่ะ
สามแสบสามแสบ
ไม่สามแปดอ่ะ ใช่ป่ะ
ใส่ยังไงนะพี่
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนว่าใส่ยังไง
ปวดขาหน่อยครับ
ดูรู้เลยว่าขี้หูเยอะ
ไม่ใช่มันมานี้จริง
อะไรอ๋อ
ใส่ยังไงด้วยไม่รู้
ขี้หูเยอะ
ขี้หูเยอะ
ใช่
อ้าว
มันบาง
เอา
ดันหมด
คนพี่ก็ใส่ไม่ได้เหมือนกัน
หมดหมดแล้ว เฮ้ยหมดแล้วเหรอของเราเหลือเท่าไหร่
พี่ต้องเปลี่ยนเป็นอันใหญ่อะที่มันมีให้เปลี่ยนอะ
เต็มอยู่เลย
เปลี่ยนได้อะ
ไม่เห็นมีเลยพี่ในกล่อง
มีมันอยู่ตรงตูด
มีมีมี
อ๋อ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
มันฟังแบบเนี้ยไม่สะใจอ่ะพี่มันต้องฟังสองข้าง
แล้วไม่มีหูฟังเหรอ
ก็หูฟังเราเสียทั้งคู่
เอ้า
พ่อบอกว่าเขาไม่ดัง
ทำไมหูฟังเสีย
ฟังไม่เสีย
ไม่ดังไม่รู้
เราทำแตก
แตกเลยเหรอ
เนี่ยก็ขี้โมโหเราอะเมื่อวานเนี่ย
เออ
ดูดิเฮ้ยหงุดหงิดดึงกระชากออกเลยพี่ดังแก๊กเลย
ลงนะ เล่มใหญ่เองไม่มีอะไรเลยแค่เล่มใหญ่
โอ้ยเลิกเลิก
เนี่ยเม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 จ้าก็อย่างเงี้ยอารมณ์ร้อนมา
ขี้โมโหเราอะ
ใส่ไม่เป็นหรอเธอเธอ
ก่อนอ่ะ เงียบเงียบ คือฟังเพลงลูกทุ่งเมื่อวานเลยเหรอแล้วก็เป็นแบบอย่างนั้นเลยเหรอ โหดอยู่นะ
เขาบอกว่าเขาใส่ข้างซ้ายกันจ้า
อืม
พี่ภูมิบอกว่าให้ใส่ตรงก่อนแล้วค่อยหัก ตอนแรกแต่ก็ใส่ไม่เป็น
ฮะ
ใช่ใส่ให้ตรงก่อน
ใส่ใส่ตรงอะเสียบเข้าไปในหูอะแล้วก็หัก
แล้วก็บิดขึ้นมา บิดขึ้นมา
หักยังไง
ได้ไหม
ไม่ชอบเลย มันพอได้แต่ว่ามัน
ยังไงเนี่ยนี่เหรอ
ไม่แต่บางทีต้องเป็นแบบอันเล็กกว่านะของพี่ก็ใส่ไซส์กลางไม่ได้พี่ใส่ไซส์เล็ก
อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อแล้วก็หักเข้าไปอย่างเงี้ย
มาขึ้นมาข้างบน
อ๋อเข้าใจแล้ว
Yes sir
ดูแน่นกว่าไหม
ไม่ใส่แล้วพี่
ของพี่คิวนับเก้าไหมปะ
น้ำใหม่
ไม่น้องไม่นับอ่ะ
ของพี่เนี่ย
เออ
เขาก็นับใหม่
ของพี่นับใหม่พี่นับต่อ
ดูดีนะ
น้องไม่รู้
เจ็ดร้อยเก้าในวันเนี้ย
เก้าร้อยกว่า
เดินที่ไหนมา
นอนยังไม่ถึงห้าชั่วโมง
เขาถึง ห้าชั่วโมงยี่สิบหก
ถูกต้อง ห้าโมงยี่สิบ
อืม
จริงเหรอพี่ภูมินอนไปห้าชั่วโมงห้าสิบ
ของน้องเป็นหนึ่งชั่วโมงเหรอพี่ พี่ใส่นอนปะ
ใส่
ใส่
เริ่มนับศูนย์ตอนนอนแตะ ตอนนอน
ของอะไรก็ไม่ต้องเอา
ไม่ได้จริง
ฉัน
ช่างมัน
เสียใจไหม
เสียใจ
เสียใจแล้ววะ
ใส่หูไม่ได้ หูใหญ่เกิน น่าสงสารว่ะ
ไซส์ไหนลองเอาไซส์เล็กก็
ไซส์ใหญ่สุดแล้ว
ลองเอาไซส์เล็กก็
ไม่ดูดูหูคือดิดูหูคือใหญ่จะตาย
มันใช้ผ้ากับไอ้นี่
เพิ่งรู้เลยเหมือนบอกเพราะว่าอะไรหูฟังไอโฟน ฟังรุ่นเก่า ไอ้ที่มันเป็นกลมของพี่ ใส่ไม่ได้
เฮ้ย
คือแบบแค่แค่แบบ ขยับ แค่รถแค่แค่รถแค่รถขึ้นลูกระนาด ส่วนละ ต้องแต่ต้องก็ต้องเอาแบบไหนต้องต้องเลือกต้องรุ่นห้า
กลางตัว
ดีมาก
ดูหูคิวใหญ่ ไม่น่าที่ถามว่ามันเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งกินเลย ได้กินปุ๊บแบบแบบแบบมาเลยอ่ะ
เอาทุเรียนได้ปะ
โหทุเรียนชอบกินเลยแหละมาเลยอ่ะ
ตอนนั้นไปโรงพยาบาลแล้วเห็นทุเรียนนึกถึงพี่คิวเลย
อยากกินมากอ่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับขอนะครับผม
ข้าวเหนียวมะม่วง
บ้าเหรอไม่ให้ผมไม่ให้กิน
ทำไมครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่เอา
คุณเมนนะ
พี่เมย์ไม่กินทุเรียนเหรอ
เหมือนกับมันเนี้ย
จริงอ่ะคือได้กินแล้วอ้วกกันนะฮะ
แต่ก็ไม่ถึงกับอ้วกดมนั่งดมได้
เฮ้ย อ๋ออันนี้คิดไม่ได้จริงๆถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นลูกๆมานะคิวไม่อยู่ใกล้จริงอ่ะ
หนูว่าไม่ได้แล้ว
คิวจะไปกินที่ห้องแดนเลยอ่ะ
เหรอ
พูดจริงๆจะแยกแยกห้องอยู่เลย คือแบบขนาดไกลๆอ่ะยังได้กลิ่น
เขาไม่เอาเข้ามาหรอก
ไกลๆนะ
เนี่ยเอาง่ายๆตั้งตั้งอยู่ตรงตู้เย็นคิวยังได้กลิ่น
กลิ่นมันแรงพี่
กินมันแรงจริง
อืม
อืม
สละ
คือบอกเขาเขาคงไม่เอามาถ้าเอามาพี่ก็ต้องไปกินข้างนอกเนี่ยถ้า
ทุเรียนเหมือนกันแหละพี่
นี่ทุเรียนไม่นับดิมาถึงอันนี้มาถึงอันนี้
กินข้างนอกนี่พี่ยอมไหม ตรงสระน้ำอย่างเงี้ยกินไหม
ไม่ยอม
พี่คิวจะไปกินไหมถ้าเขาบอกว่ามีทุเรียนให้แต่ต้องไปกินตรงสระน้ำ
อะไร กินอยู่เลย โอ้โหจะเหลือเลย
คือความหมายคืออยากกินทุเรียน
ความหมายคือทุเรียนมาเถอะกินก็ได้หมดอะ
ที่ไหนก็ได้
เขาเออไม่น่ามาให้เรียนนะ
มันมันขนาดไหนเวลากินทุเรียนอร่อยปะ
อร่อย
เด็ดอยู่
จันจันกินได้แต่จัน ไม่กินแบบ
เหมือนพี่ชอบกินผลไม้อะไรปะล่ะ
ผมอ่ะเยอะ
น่ะมันก็เหมือนเหมือนกัน
เออของเขาชอบ
ก็คือแต่มันอร่อยอ่ะ ยิ่งอะไรที่มันเป็นแบบ เละๆนะขอบคุณนะ
ชอบกินทับทิมกรอบ
แล้วทับทิมทับทิมกรอบให้ผลไม้
ที่ไม่ใช่ผลไม้
เออขนมหวาน
ของหวานนะพี่
ของหวานอะ รสช่อง
พี่ภูมิได้เสื้อไซส์แหละ
อ่ะเอาละ
S เนี่ยเป็นเพลง
พี่อะไร
แต่ L ตัวใหญ่มาก
เดินมาให้ดมน้ำหอม อะไรนะ
หูฟังไอ้นี่มัน
ไม่ได้หวังปอกลอก
ดูหาดูยี่ห้อมันอะ <laughs>
ยี่ห้ออะไร อยากรู้ยี่ห้อเลย
อันนี้มันไม่ใช่สปอนเซอร์ไงของชูมูเขาเอามาทำให้
ตอนแรกของบ๊อบ
มีปีไหนนะที่ได้หูฟังมา ปีเก้าปะ
บีดใช่ไหม
เออ
โคตร
ได้บีดอ่ะ
พี่เพลงมันเหมือนมันจะมันนะ
เออ
โอ้ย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 
จริงๆมันเหมือนมันจะมันแต่มัน เข้าใจปะมัน มันมันก็คงมันอะ
มันช้าไปอ่ะ
มัน
มันมัน
แล้วเขาก็เร่งบีดกันว่า
ถ้าถ้าอยู่บนเวทีน่าจะเล่น จริงๆมันเหมือนมันจะมันแต่มันยังแบบ มันยังไม่แบบ ไม่รู้ดิ
คิวสอนท่านี้ดิ
แต่น่าจะเร่งอะเขาว่าคิดว่า
ใช่
ใช่เหรอพี่
เดี๋ยวท่านั้นอ่ะ
มันไม่เห็นยากเลย
พี่พี่เห็นคิวคิวทำสวยมากเลยท่า
มันเล่นเล่นกันมาตั้งแต่อยู่มหาลัยแล้ว
ท่านี้เหรอ
อันนี้ medium หรือ
ท่านี้มันเป็นท่าของเทพเถิดเทิงไง
fast อะ fast ดีเนาะ
อ้าว
อ๋อ
ที่เป็น
เหรอ
fast ดีเนาะ
เออ
ใช่ไหม fast ไหมหรือ
ทำเพลง
medium
เยี่ยมเยี่ยม
ใช่เพลงนี้เพลง fast
มันมันเร็ว
ฮะ
ฟาส
เพลงนี้นะเราคิวอะ
ฟ้าเหรอ
เอ็มปะ
คิวก็ fast
ฟาส
medium มาเรา
มีนี่มีเดียม
พี่น้ำเนี่ยป่ะ
มีพี่พี่ภูมิมาเอส
กรุณาฟังให้จบอ่ะ
ใช่น้ำ medium
ทั้งหมดแล้วที่เหลือฟาสหมด
แต่เขาชอบเพลงนี้นะกรุณาฟังให้จบน่าจะน่าจะมีอีกเพลงหนึ่งอ่ะเพลง อันนั้นอ่ะ อะไรนะ เดี๋ยวเป็นพูดก่อน
ถ้าเพลงชายในฝันนี่ลูกทุ่งมา
เพลงกันเปล่า
ใช่รู้
ที่เป็นเพลงของใต้อ่ะที่ร้องบอกว่าอ๋อคนมีประวัติ
เร็วไหม
ไม่เคยฟังเลย
เพราะ
ของมันประวัติไม่ดีใช่ไหม
ฟังเพลงอ่ะ เมื่อคืน
ใช
แต่ฟังเพลงเมื่อคืน
่ เพราะว่า
ต้องวัดกันที่หัวใจ
ตื่นมาเอาแบตหมดเลย
รับได้ไหม
ของพี่ก็
ให้คนคนรับได้ไหมอะไรทักอย่าง
ลงไปหน่อยหนึ่งนะ หมด
ลง
ใจ
เลยอ่ะของ
หน่อยนึง
เก่าๆดวง
ของจันหมดเลยอ่ะ
หมดเลยอ่ะ
นี้
เออ
เปิด
ของพี่แบบ
คนมันประวัติไม่
เนี่ย
ไม่ของจันเมื่อคืนมันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ดีต้องวัดกันที่หัวใจ
เนี่ยเมื่อวานเป็นอย่างเงี้ย
เพราะ
เหมือนกันพี่ก็เป็นเมื่อวานนะ
ตอนได้มา
ฟังเพลงนี้แล้วอยากให้พี่หนิมมา
ไม่ไม่ใช่ได้เต็มเหมือนกันใช่ไหม
featuring มาก
อืม
ใครอะ
พี่เนี่ยที่เขาร้องแบบ
แล้วก็ใจเหมือนกัน
พี่ปออ่ะ
บีคอส
ที่เขามาแรปมามามา
ของพี่มัน
พี่ก็ฟังเพลงทั้งคืนป่ะ
นั่นให้อ่ะ
ก็เกือบ
น่ารักเลย
เออ กันหมดเฉยเลย เห็นงงไหม
ไปแล้วนะทุกคน
เอาไหน
ฮะ
หมายเหรอ
ผมจะไปละ
เริ่ม
บาย
เริ่มเตรียมจัดจัดของจัดของ
ทำตัวให้สบายใจ
อีกแล้วเหรอ
ดีดีดีมัน
เชื่อเดี๋ยวไก่ขันชัวร์ไอเนี่ย
พูดเป็นแนวทาง
อยากขันนะก็จะนอนเหมือนกัน อยากนอน
ลงมามั่ง
เนี่ย
อ่ะกำลังใหม่เหรอ
จะร่างเก่า
ไหนไหนขอดูตารางใหม่หน่อย
เห็นไหมมี acting acting แล้วพรุ่งนี้ก็ acting อยู่เย็นพรุ่งนี้ก็ acting แล้วก็วันพุธก็
ไหน
acting ตอนเช้าแล้วก็อีกกลางวันก็
ว่าไหน ไหนตาราง
acting เย็นก็ acting ก่อนนอนก็ acting พฤหัสตื่นเช้ามาทำอะไร acting
acting
แล้วก็บ่าย acting
acting
ปากกาสีอยู่กับ
โอ้ไม่ต้องเรียน
acting
ใครอ่ะ
อื่นแล้วแหละ
หนึ่งอาทิตย์จะมีประมาณสามสิบหกชั่วโมง
อยู่กับพี่ป่ะ
ไม่ต้องเรียนอื่นแล้วแหละเอาไปใส่
ซึ่งเป็นคลาสที่สนุกมากเพราะเราจะเรียนกันอย่างประมาณ
มาทำไมไอ้บ้านนาเรานวลน้อง
ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา
เขาบอกอย่าเพิ่งร้อง
อ่ะมันร้องได้แล้ว
ไปกับหนุ่มเมืองหลวง
ทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตา
ตอนนี้ถึงที่สองแฟนไม่มี
ไม่งั้นเราจะเช็คคีย์ยังไง ร้องไม่ได้อะ
แต่เกิดอีกทีจะรีบโทรมาให้จ
ไม่ไม่บอกอ่ะ
หมายถึงว่าเมื่อคืนเขาหมายถึงเมื่อวานตอน
ี
โคตรสูง
เย็น
วันนี้ร้องได้เลยเหรอ
นั่นเราก็เราก็ร้องไม่ได้ดิ
ใช่
Thank you.
สำนงสำเนียงเราไม่ได้พอดีตอนร้องเช็คคีย์
เด็กดื้อทั้งสอง
ฟังแล้วปวดหัวเลยเพลงกันอ่ะ สามนาทีห้าสิบเจ็ดเนื้อเพลงปานกับสิบนาทีกว่า
แต่ส่วนใหญ่เป็นเนื้อพูดนะเขาว่า
เวลาคนสุดเธอก็หมดแล้ว
อืม
เนื้อเนื้อหลังๆอะเนื้อพูด แต่ตอนแรกร้องรัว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 
แม่ผมก็เจอ
เดี๋ยวก็พูดเดี๋ยวก็
ใครเป็นคนร้อง
สามารถไม่กระเด็น
สามารถ
สามารถไม่กระเด็น
สามารถเมกะแดน เมกะแดนซ์
ดังปะ
เออ
ดังปะพี่
เมกะเดน เมกะแดนดังดีเพลงนี้ดังมาก
แต่กัน โอ้โหอย่างดังพี่ตอนมาใหม่ๆจำชอบดู เอ็ม วี จำจำได้ เอ็ม วี มันจะแบบไม่ได้หน้าตาดีเลยอะ เฮ้ยปะไม่แน่ใจแล้วก็แบบ ที่แบบไม่ชอบกินพวกนู้นพวกนี้ก็กินหมดเสื้อยืดตัวร้อยเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแบบใส่ไปได้ใส่กันได้ไงแต่ตัวเองแบบ อะไรอย่างเงี้ย
รีบถือ
เปิดมาเพลงแรกโอ้โหตื่นเลย
แล้วก็ต่อด้วยเพลงนี้
เพลงคือ
แล้วแบบแอบดีใจเพราะปิดเพลงไปแล้วเขานอนต่ออีกสักพัก
อืม เพลงสาม
เปิดเพลงเนี่ยเปิดเสียงในห้องน้ำหญิงจ้า
ดัง
จั๊กจั่นพูดอยู่
เออเสียงห้องน้ำหญิง
ฮะ
ไม่แต่ตอนที่พี่เขาเปิดอ่ะแล้วพี่อีกเพลงหนึ่งอ่ะพี่เขาเปิดดังมากเลยนะเขา
พูดอะไร
ใช่ดัง
อยู่ในห้องน้ำเขาแบบ แล้วพี่เขา
ดัง
พูดอะไร
ดังมากเพลงดังมาก
ดังเขาจริงอยู่
เพลงสองป่ะ
ดังจริงเขา
ไม่ไม่
ดังจริง
ตกใจเขาอยู่ในห้องน้ำ
คือดังแบบสั่นเลยอะสะเทือนอะ
เพลงสองดังแบบ
เพลงอะไร
คือเราไม่ขยับกันเลยอะ
เพลงอะไร
เพลงเพลงสองคนดังอะสะเทือนอะ
กันอยู่ข้างล่างแล้วแบบ เขาเปิดเสียงในห้องน้ำหญิงด้วยเหรอ
อะไรเด็กเด็กจะไปแล้วเด็ก
อ๋อ
เจอนะ เจอนะ
เจอกันคืนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินไปหาบ่อยๆ
ทำสาร แล้ว
เดินดีๆนะ
ส่งส่งสองคนไปดวงจันทร์อดัมกับอีฟ
หลับฝันดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลับฝันดีนะ
เออนะ
ถ้าอดัมกับอดัมกับอีฟอยู่ด้วยกันก็
อ่ะ อย่าไปแอบกินแอปเปิลกันล่ะ
เออ
ปอมผมไม่กินแอปเปิลหรอก
อย่าไปแอบกินแอปเปิ้ลนะครับผม
อาดัมกับอีฟอย่าแอบไปกินแอปเปิลนะนะ
ระวังเจอ
เอาขนมอะไรไปเปล่า
เจองู
เดี๋ยวกลับมาเอาน้ำร้อนอะไรอย่างงี้ เอ้ย